ขอบคุณมากครับแม่แอลมาอีกแล้วนะครับผมคนนี้ขาประจำเลยนะฮะขอบคุณมากน่ารักมากแม่นี่ อะไรนะ ยังไม่ทอนเลยนะอันนี้เดี๋ยวผมทอนให้เลยตอนนี้เนี่ย ตังทอนด้วยสี่ร้อยแปดสิบขอบคุณครับขอบคุณครับ มีทวงเงินทอนด้วยนะ อ่ะขอบคุณครับ หนุ่มสุรินทร์หนุ่มสุรินทร์เหรอฮะพี่หนุ่มสุรินทร์ หลงรักอยู่พินบ้านดอน ใช่พี่จะมาหลอกลอนสาวบ้านดอนสุราษฎร์ธานี โอเคนะ อันนี้ผมต้องทอนให้ด้วยไหมเนี่ย นะ เอากระดาษได้ไหม ยาดมไม่มี ไม่เป็นไรดีกว่า ไม่เป็นไรดีกว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับอันนี้อะไรครับ แม่ต้อยเอง วันนี้ไม่รับฝาก มันหนัก เอามาให้เองเลยวันนี้
ฝากมีแต่คนจะฝากรักให้แม่แบกมาให้แม่แบกมาไม่ไหวมันหนัก
แบกไม่ไหวมันหนักโอ้โห หนักไหมลูก ไม่ไม่หนักเลยครับวันนี้คืออะไร แม่แม่ฝากมาฝากความรักมาให้ไม่หนักเลยครับเพราะว่าวันนี้เตรียมมาเก็บความรักแม่แม่เป็นรถบรรทุกเลยฮะ นี่ อะไรนะฮะ อะไรฮะ แม่ขวัญฝากมาอีกแล้ว แม่บอกว่าจะ
ไม่มีงบจะซื้อบ้านให้ไม่มีงบเอาสิบสองล้านนี้ไปตรวจ
จะซื้อจะซื้อบ้านไม่มีงบ ให้สิบสองล้านมานะครับเป็นลอตเตอรี่นะ ขอเพลงด้วย สองเพลงห้าร้อยเพลงอะไรฮะ อะไรนะเพลงอะไรนะ
อย่าทักที่ดู
อาเดิมแม่มามา
ยี่ใจกับอะไรอะนึกไม่ออกเอาสวยขยี้ใจกับ
เอาสวยขยี้ใจให้ห้าร้อยขอบคุณครับ ลืมพูดซิปลืมพูดซิปด้วย แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกซิปบ่หุ่นมาโชว์คือขับแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แท้นอ โอ้ โอ้ละนาย โอเคนะ อะไรนะ สวยขยี้ใจ ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดใจ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง เดี๋ยวเพลงนี้ เดี๋ยวเพลงนี้ เพลงนี้ร้องให้เต็มเพลงแล้วกันไหนๆใครก็อยากฟังแล้วแต่ไว้ช่วงหลังแล้วกันนะนะโอเคนะ อ่าเพลงต่อไปเลยครับ ขอบคุณสำหรับมงกุฎนะครับอันนี้ อันนี้แม่จุ๋มฝากให้ลูกขอบคุณครับ